โอ้ต้นแข็งแรงจริง นี่แหละครับผมคิดว่าบ่ได้คิดว่าล่ะครับ ผมใส่ดีแล้วล่ะครับผมจึงกล้า การันตีถึงขนาดนี้ดูดิครับก้านเขียวของเขาครับ ก้านเขียวของเขาจะเขียวอ่อนๆขึ้นแล้วก็ ไปสม่ำเสมอครับ ดูดิครับ ลง ลงแป้งกันครับระดับเอวแล้วครับ ตรงนี้แต่ต้นแข็งเป๋งเลยครับ เนี่ยครับ ไปเรื่อยๆของเขานะครับเขาจะขึ้นเขาจะคอยขึ้นเขียวไปเรื่อยๆครับ ดูนะครับ ดูนะครับก้านอันนั้นของเขา เด้งดึงเด้งดึงเลยล่ะครับต้นใบเขา ดูครับ นี่เป็น ผลของการมันต้นมันแข็งดีอะครับ ครับเดี๋ยวเขาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อครับปุ๋ย iat ครับ ใส่ของปุ๋ย ดีของ ของดีเจบ่าวคำหอมร้อยสี่เมกะเฮิรตซ์ครับ ที่เพิ่นจัดรายการอยู่นี่แหละครับ ผมใส่ก็ โอเคนะครับกับการใส่ ครับเป็นหยังจังผมกลับมาใส่ปุ๋ย iat ครับมันเป็นปุ๋ยทางเลือกใหม่ครับ หนีจากปุ๋ยแพงอะครับ บอกง่ายๆคือหนีจากปุ๋ยแพง ครับเลยมาใส่ตัวนี้ก็โอ้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ ก็โอเคครับ ครับครับ วิไอ้ผมจะถ่ายจนกว่า การเก็บเกี่ยวนู่นแหละครับจะถ่ายเป็นช็อตๆช็อตๆมาให้ พ่อแม่พี่น้องได้ ได้รับชมกันครับ ดูนะครับ แป้งนี่สองไร่เด้อครับ ย่างได้มากกับซูปี้กับสารเคมีกับบ่เกินยี่สิบเจ็ดถุงปุ๋ยอะครับยี่สิบเจ็ดถุง ครับ เบิ่งแต่ว่า ปีนี้ผม ใส่ iat เบิ่งนะครับ มันจะ มันจะได้ไปเท่าใดครับจากยี่สิบเจ็ดถุง เด้อครับนะแล้วถึงเวลา ถ้าเขาถอก ให้มากให้ผลเดี๋ยวผมจะมาไล่อีกครั้งหนึ่ง จะไล่ไปเรื่อยๆล่ะครับเนี่ยครับ ชุดแรกเด้อครับนี่ชุดแตกก้อเด้อครับนี่ เนี่ยครับ ชุดแตกก้อนะครับนี่ที่ของ iat ครับ สุดแตกก็คืออย่าง ก็คือไอ้ปุ๋ย iat ของ ฟังอะครับ ฟังผสมกับคู่หน้าครับเนี่ยครับฟังผสมกับคู่หน้า ดูแลการเบิ่งการเขียวของเขาครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ การเขียวของเขาเขาต้นแข็งครับ เปรียบเทียบกับของเขากับ เขาก็บ่ต้องไปเว้าเขาเนาะเรื่องของเขาของพวกนั้นแต่คือเนี่ยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์กับ iat ครับ ปุ๋ยดีที่ผมแนะนำให้ลองใส่เบิ่งครับ ครับ ครับปีนี้ หนีปุ๋ยแพงครับเลยมาใส่ iat ครับ นี่คุ้มค่าครับการ การขึ้นของเขาการแตกก็การ ลำต้นของเขาครับ เอาครับแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ ครับโอเคครับครับครับสวัสดีครับ